สายพันธุ์ของหนูแฮมสเตอร์ สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าจะพาทุกคนมารู้จักกับสายพันธุ์ของหนูแฮมสเตอร์ ว่าแต่ละสายพันธุ์นั้นแตกต่างกันอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ หนูแฮมสเตอร์ หรือสัตว์ประเภทฟันแทะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั่วโลก แต่อายุขัยของหนูแฮมสเตอร์ เพียง 2-3 ปีเท่านั้นเอง ลักษณะแต่ละสายพันธุ์แตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูและไปศึกษาพร้อมกันค่ะ เราจะยกตัวอย่างของหนูแฮมสเตอร์ 5 สายพันธุ์ที่เป็นที่นิยมกันมากในหมู่คน มีทั้งทำธุรกิจเพาะขาย หรือซื้อมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง ของขวัญแทนใจ สายพันธุ์ที่ 1 สายพันธุ์ไจแอนท์ยุโรปนอร์มอล ถือเป็นสายพันธุ์ในหนึ่งตัวเลือกที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในการเลี้ยง ไจแอนท์เลี้ยงง่าย ค่อนข้างเชื่อง จึงเหมาะกับเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีสำหรับคนกำลังหัดเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ สายพันธุ์ที่ 2 แฮมสเตอร์โลโบลอฟสกี้ เป็นแฮมสเตอร์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก เมื่อโตเต็มที่มีความยาวเพียง 2 นิ้วเท่านั้น ลักษณะเฉพาะตัว ขนนุ่มสั้น เส้นหนวดยาว ตากลม อาศัยอยู่ในแถบทะเลทราย หรือที่แห้งแล้งที่จีน โลโบลอฟสกี้เลี้ยงง่าย กินง่าย นอนหลับพักผ่อนในเวลากลางวัน กลางคืนจะตื่นตัว สายพันธุ์ที่ 3 แคมเบล ลักษณะของแคมเบลมีขนาดเล็ก แต่นิสัยค่อนข้างจะขี้ระแวงกับสิ่งที่อยู่รอบตัว ถ้าเราดูแลใส่ใจ มันสามารถสร้างความผูกพันกับเจ้าตัวน้อยนี้ได้ พวกมันจะคุ้นเคยและเชื่องมากขึ้น สายพันธุ์ที่ 4 หนูแฮมสเตอร์สายพันธุ์ไชนีส ลักษณะเด่นชัดของหนูแฮมสเตอร์สายพันธุ์นี้ มีหางที่ยาวเล็ก หน้ายาว ตัวผอมเพรียวกว่าสายพันธุ์อื่นๆ ตอนอายุไม่กี่เดือน จะมีนิสัยค่อนข้างขี้ตกใจ มีเส้นสีดำพาดอยู่กลางหลัง ตั้งแต่หน้าผากไปถึงบั้นท้ายบริเวณโคนหาง ขนาดโตเต็มวัย 7-9 เซนติเมตร สายพันธุ์ที่ 5 หนูแฮมสเตอร์วินเทอร์ไวท์หรือที่เรียกกันว่าหนูแฮมสเตอร์รัสเซีย ขนาดตัวประมาณ 7-10 เซนติเมตร มีนิสัยเชื่องมือ เป็นมิตรง่าย มีสีขนที่โดดเด่น และอาจจะเปลี่ยนเป็นสีขาวในช่วงฤดูหนาว มีความคล่องแคล่ว ว่องไว พื้นที่ในการเลี้ยงใช้ไม่เยอะเลย หลังจากที่รู้จักลักษณะและความแตกต่างของแต่ละสายพันธุ์กันแล้ว เดี๋ยวฟ้าจะพาไปศึกษาเกี่ยวกับการเพาะขายสร้างรายได้สร้างอาชีพกัน ศึกษาเรื่องของสายพันธุ์ที่จะนำมาเพาะก่อนขาย 1. การเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี ต้องไม่ได้มาจากร้านเดียวกัน ไม่ได้เป็นพี่น้องกัน 2. อายุที่เหมาะสำหรับการเพาะ 4-12 เดือน 3. ต้องร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง 4. โครงสร้างต้องดีมาจากฟาร์ม ที่มีคุณภาพ เชื่อถือได้ มีใบรับรอง สิ่งที่จำเป็นแก่การเพาะขาย ต้องมีหมอเฉพาะทางไว้คอยปรึกษา เพราะว่าบางตัวจะมีปัญหา เช่น 1. พ่อแม่กัดกันจนเป็นแผล 2. แม่แท้ง 3. คลอดไม่ได้ ตกเลือดมาก การเพาะหนูทุกครั้ง คือแฮมสเตอร์นั้นจะเสี่ยงตายได้ การที่แฮมสเตอร์มีลูก อายุขัยจะสั้นขึ้น เพราะร่างกายอ่อนแอมาก แฮมสเตอร์นั้นออกลูก 4-13 ตัว ท้องนานแค่ไหน นับจากวันที่ผสม โลโบลอฟสกี้ 23 ถึง 30 วัน วินเทอร์ไวท์ แคมเบล 18 ถึง 21 วัน ไจแอนท์ 16 ถึง 18 วัน ไชนีส 17 ถึง 18 วัน นมชัดขึ้น ท้องโตเป็นรูปหยดน้ำ และแน่นขึ้น ทำรังกินมากขึ้น ดุมากขึ้น ไม่ให้ตัวผู้เข้าใกล้ หลังจากอายุ 1 เดือนแล้ว ต้องทำการแยกกรง 1 ตัวต่อ 1 กรง และนี่ก็คือหนูทั้ง 5 สายพันธุ์ที่เรานำมาให้ทุกคนรู้จักในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และน่าสนใจนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ